พี่น้องครับ วันนี้ ผมก็จะมา เลคเชอร์ บรรยาย วิชาเศรษฐศาสตร์ ตามที่สัญญากับพี่น้องไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วว่ายังไม่จบ ต้องต้องรีบพูดเสียให้จบเพราะว่ากำนันประกาศว่า ยกสุดท้ายแล้วนี่ไม่รู้เหลืออีกกี่วันนะเนี่ย พอเขาจัดตั้งรัฐบาลใหม่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยกำนันเขาก็ประกาศแล้วเขาจะไปอยู่เกาะสมุย ผมหาที่อยู่ยังไม่ได้เลยเนี่ย เพราะว่าทะเบียนบ้านผมอยู่สงขลาแต่เวลาอยู่กรุงเทพเนี่ยอาศัยเมียอยู่ถ้าเมียไล่ออกเมื่อไหร่ก็สงสัยต้องไปหาวัดอยู่ ทีนี้ก่อนที่จะ เจาะลึกลงไปเรื่องว่าถ้ารัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยที่กำนันก็พูดไว้เมื่อกี้เนี่ยจะปฏิรูปเศรษฐกิจในระยะยาวเนี่ยน่าจะทำยังไง อันนั้นคือสิ่งที่ผมจะพูดกับพี่น้องในวันนี้ เพราะว่าคราวที่แล้วพูดระยะสั้นไปแล้วระยะหนึ่งปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น่าจะทำยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเศรษฐกิจนี่ ก็ต้องให้มันทันเหตุการณ์นิดหนึ่ง ก็เพราะว่า วันสองวันนี้หนังสือพิมพ์ก็จะลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องแถลงการณ์ของสอรส ผมก็จะขอพูดสักนิดหนึ่ง พี่น้องคงทราบแล้วว่าสอรสนี่เขาแถลงว่าเขาคาดว่าศาลรัฐธรรมนูญ ที่จริงเขาก็ ก้าวล่วงแล้วก็คุกคามปปชด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะพูดเฉพาะเรื่องศาล เพราะว่าสอรสก็คาดการว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะพิพากษาตัดสิน ให้นายกเนี่ยพ้นสภาพความเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองของรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไปทำความผิด ที่ไป ใช้ตำแหน่งหน้าที่โยกย้ายข้าราชการกรณีคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยเขาห้ามไม่ให้โยกย้ายข้าราชการเพื่อประโยชน์ของตัวเองเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือว่าเพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองของตน เพราะฉะนั้นเมื่อทำความผิดตามมาตรานั้น มาตราสองหกหก สองหกแปดนะครับ ก็จะต้องหมดสภาพความเป็นรัฐมนตรีไปตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ถ้านายกหมดสภาพความเป็นรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองคณะรัฐมนตรีทั้งชุดจะต้องไปด้วยตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบ เขาทำนายว่าอย่างนั้นสรสก็ทำนายคำพิพากษาศาล ถ้าเผื่อเป็นอย่างนั้นเขาจะไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเขาก็ ยืนยันว่าเขายังมีหน้าที่มีอำนาจที่จะมีสิทธิ์ที่จะดำรงตำแหน่งรักษาการตามมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดต่อไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำหนังสือ เสนอให้รัฐบาลทำหนังสือกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงชี้ขาดว่าอย่างนั้นว่าเขา ยังสามารถจะรักษาการต่อไปได้หรือไม่ เพราะเขาบอกเขาแต่งตั้งโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าเขาจะออกต้องพระเจ้าอยู่หัวสั่งไม่ใช่ศาลสั่งอืม เอากับมันดิ ทั้งๆที่ว่าในรัฐธรรมนูญเขาเขียนชัดเจนนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จะพิพากษาคดีที่เกี่ยวรัฐธรรมนูญเนี่ยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าเป็นเด็ดขาดผูกพันทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรี รัฐสภาหรือองค์กรไหนก็ตามทุกคนต้องปฏิบัติตามแต่ว่าเขาไม่เชื่อ เขาจะไปนู่น ให้มันระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทแล้วเขาก็ด่ากันทั่ว ด่ากันเยอะไปแล้วผมไม่ด่าซ้ำนะครับ ผมไม่ด่าซ้ำแต่ว่า ผมจะ เล่าเรื่องให้พี่น้องฟังแล้วก็ให้รัฐบาลและสรสฟังไปด้วย ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศออสเตรเลียเมื่อสามสิบ ห้าผมไปค้นคว้ามาเล่าพี่น้องฟัง เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่ปีนี้มันสองพันสิบสามก็สามสิบเก้าปีที่แล้ว นะครับ มีการเลือกตั้ง ที่ออสเตรเลียประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็มีสองสภาเหมือนเรา สภาผู้แทนกับสภาวุฒิ สภาผู้แทนของเขานี่ก็เขตเดียวคนเดียว แต่ว่ามีวาระอยู่สามปีผู้แทนน่ะ วุฒินี่เลือกมาจากรัฐต่างๆหกรัฐ มีอายุ วาระเนี่ย หกปี แต่ว่าวุฒิเนี่ยตามรัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยให้ ครบสามปีให้เลือกใหม่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็หมุนเวียนไปอย่างนี้ครับครบสามปีเลือกวุฒิใหม่ครึ่งหนึ่ง นั่นรัฐธรรมนูญเขา ทีนี้ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เมื่อสามสิบเก้าปีที่แล้วมานี่ปรากฏว่า พรรคแรงงานของเขาเนี่ยเขาสู้อยู่สองพรรคพรรคแรงงานกับพรรคเสรี พรรคเสรีพรรคแรงงานเรียกว่าพรรคเลเบอร์พรรคเสรีก็พรรคลิเบอรัลพรรคลิเบอรัลเนี่ยก็จะมีพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมตัวกันเป็นแนวร่วมฝ่ายค้านสู้กับพรรคแรงงาน ในการเลือกตั้งในปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยปรากฏว่าพรรคแรงงานชนะ ในสภาล่าง ได้สสมากกว่าฝ่ายค้านและแนวร่วมอยู่ห้าคะแนนพี่น้องครับ ส่วนสภาบนนี่พรรคแรงงานได้ยี่สิบเก้าคะแนนคือยี่สิบเก้าคนแล้วก็พรรคลิเบอรัลหรือพรรคเสรีเนี่ย บวกกับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยก็ได้ยี่สิบเก้าคนเหมือนกันเท่ากัน เท่ากันนะครับสภาบนยี่สิบเก้ากับยี่สิบเก้าฝ่ายค้านยี่สิบเก้ารัฐบาลยี่สิบเก้าแต่ว่าในสภาบนเนี่ยมันมีไม่สังกัดพรรคอยู่สองคน ของเขาก็ไม่สังกัดพรรคได้ ไม่สังกัดพรรคอยู่สองคนไอ้ที่ไม่สังกัดพรรคในสภาบนเนี่ยมันไปเข้าด้วยกับฝ่ายค้าน ตกลงฝ่ายค้านก็มีเท่าไหร่ครับในสภาบนสามสิบเอ็ดเสียง ต่อยี่สิบเก้าของรัฐบาล ที่รัฐบาลมีเสียงในสภาล่างมากกว่าฝ่ายค้านอยู่ห้าคะแนนรัฐบาลก็เสนอพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดิน และกฎหมายอื่นนะอีกสี่ห้าฉบับรวมแล้วเป็นหกฉบับแต่ผมจะพูดเรื่องงบประมาณแผ่นดินอย่างเดียว เพราะกฎหมายนี้ใหญ่สุด พรรคแรงงานก็ได้เป็นรัฐบาลมีนาย วิทแลม เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นหัวหน้าพรรค นายวิทแลมก็เสนอพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินผ่านสภาล่างไปพอไปถึงสภาบน เรียบร้อย แพ้ฝ่ายค้านสามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ไม่ผ่านกฎหมายงบประมาณ เมื่อไม่ผ่านกฎหมายงบประมาณเนี่ยตามรัฐธรรมนูญของออสเตรเลียเนี่ยต้องทำยังไงพี่น้อง ต้องส่งกฎหมายนั้นให้สภาล่างพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าสภาล่างยืนยันส่งขึ้นสภาบนอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สองถ้าสภาบนไม่เห็นชอบอีก เป็นครั้งที่สองนะครับถ้าสภาบนไม่เห็นชอบอีกเป็นครั้งที่สองนี่ ให้นายกรัฐมนตรี กราบบังคมทูลเสนอพระราชกฤษฎีกา ต่อพระนางเจ้าเอลิซาเบธ ประเทศออสเตรเลียนี่เขามีกษัตริย์คือ กษัตริย์ของอังกฤษถือเป็นกษัตริย์ของเขาเพราะว่าเขาก็คือคนอังกฤษที่ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย แต่เนื่องจากว่าสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธอยู่อังกฤษไกลมากคนละฟากโลกจึงได้ตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เอาไว้ชื่อท่านเซอร์จอห์นเคอร์ ทำหน้าที่ แทนพระมหากษัตริย์หรือสมเด็จพระราชินี ถ้าหากว่าสภาบนไม่ผ่านเป็นครั้งที่สอง ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยกราบบังคมทูลเสนอพระราชกฤษฎีกาและเพื่อผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยประกาศยุบสภาทั้งสองสภาให้เลือกตั้งใหม่หมดทั้งประเทศ เมื่อเลือกตั้งใหม่หมดได้สสจำนวนเท่าไหร่ก็ตามให้นำร่างกฎหมายนั้นกลับมาพิจารณาร่วมกันทีนี้ทั้งสองสภาประชุมร่วมกันถ้าเสียงเกินครึ่งกฎหมายนั้นก็ผ่านนี่คือรัฐธรรมนูญของออสเตรเลียพี่น้อง ทีนี้เมื่อกฎหมายงบประมาณของรัฐบาลของนายวิทแลมไม่ผ่านสภาบน ท่านจอห์นเคอร์ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็แนะนำนายวิลแลมว่าให้เสนอครั้งที่สองถ้าไม่ผ่านอีกก็นำพระกฤษฎีกามาท่านจะยุบสภาเพื่อจะได้แก้ปัญหา ความปีนเกลียวกันในรัฐสภาได้ แต่นายวิลแลมไม่ยอม อืม นายนายกวิลแลมบอกว่าไม่ทำอย่างนั้น ไม่นำเสนอเป็นครั้งที่สอง เพราะอะไร เพราะว่า นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปนี่ที่สภาเขามีมติ ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายเนี่ย เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย นับไปตั้งแต่พฤศจิกายนเนี่ยไปถึงเดือนมิถุนายนอีกแปดเดือนเนี่ยจะมีการเลือกตั้งวุฒิสภาครึ่งหนึ่งครบสามปีอยู่ครึ่งหนึ่งจะเลือกตั้งท่านวิลแลมท่านจะลุ้น ท่านบอกว่าอีกแปดเดือนเลือกตั้งวุฒิสภาเนี่ยท่านอาจพรรคแรงงานของท่านอาจจะได้มีเสียงเข้ามาในวุฒิสภามากกว่าฝ่ายค้านแล้วค่อยเสนอตอนนั้น ท่านจอห์นเคอร์บอกเฮ้ยไม่ได้มันตั้งแปดเดือนประเทศไม่มีงบประมาณใช้ ประเทศก็เสียหาย ไม่มีงบประมาณใช้เนี่ยจะลงทุนอะไรก็ไม่ได้เศรษฐกิจก็ฟุบเงินไม่หมุนเวียนในวงจรเศรษฐกิจ เศรษฐกิจก็เสียหาย อ้อนวอนอย่างไงวิทแลมเขาก็ไม่ยอม เขาอ้างอย่างเดียวเหมือนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมมาจากการเลือกตั้งกูมาจากการเลือกตั้งกูจะดันทุซีอยู่ไปอย่างเงี้ย ไม่มีงบประมาณก็ช่างแม่ประชาชนไม่ใช่ญาติกู ไม่ออก กูด้ามได้อย่างกูไม่ออก เมื่อวิลแลมไม่ออกทำยังไงพี่น้องครับ ชาติออสเตรเลียก็ก็เสียหาย ท่านจอห์นเคอร์ก็เลยไปปรึกษาประธานศาลสูงกับอัยการสูงสุดของประเทศออสเตรเลียว่าจะแก้ยังไงปัญหานี้ นักกฎหมายชั้นเยี่ยมทั้งสองท่านก็เลยแนะนำท่านจอห์นเคอร์ว่าท่านทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ท่านสามารถจะใช้จารีตประเพณีเมื่อปัญหาการเมืองเนี่ยมัน deadlock เขาเรียกว่ามันเรียกว่ามันถึงจุดอับอย่างนี้ท่านจารีตประเพณีของอังกฤษพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งอำนาจพิเศษที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า prerogative ท่านปลดมันได้เลย เพื่อผลประโยชน์ของปวงชน ไม่ต้องไปสนใจมันจะได้เสียงส่วนใหญ่จากประชาชนเพราะว่าพระราชินีเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศแต่มันเป็นตัวแทนคนสิบห้าล้านอย่างเงี้ยแต่ว่าพระมหากษัตริย์ตัวแทนคนสิบห้าล้านใหญ่กว่ามึงเยอะ มีอำนาจปลดได้ นี่ผมพูดออสเตรเลียนะ ยกตัวอย่างออสเตรเลียนะ เพราะท่านจอห์นเคอร์จึงเรียกไอ้วิลแลมมา แล้วก็ยื่นหนังสือไอ้วิลแลม ว่าผมจำเป็นต้องปลดคุณนี่หนังสือปลด วิทแลมก็บอกว่าเอ๊ะคุณมาปลดผมได้ยังไงผมมาจากการเลือกตั้งนะ คุณมาปลดผมง่ายๆได้ยังไงอ่ะที่คุณปลดผมนี่คุณปรึกษาสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธหรือยัง จอห์นเคอร์บอกท่านจอห์นเคอร์บอกว่า ไม่ได้ปรึกษาแต่ปรึกษาประธานศาลสูงกับอัยการสูงสุดแล้ว วิลเลมก็บอกถ้างั้นคุณเตรียมตัวนะ มาดูกันว่าระหว่างคุณกับผมใครจะถูกปลด นะ วิลเลมใหญ่ดิ ฉันจะฟ้องสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธ จอห์นเคอร์ก็ทำหนังสือฟ้องสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธว่าตนเองไม่รับความเป็นธรรมเพราะจอห์นเคอร์เนี่ยปลดออกจากนายกรัฐมนตรีทั้งๆที่ตนเองมาจากการเลือกตั้ง ขอสมเด็จพระราชินีให้ความเป็นธรรมช่วยวินิจฉัยด้วยทำอย่างกับสอรสมันจะทำอย่างเงี้ย ต่อไปนี้เป็นคำตอบของสมเด็จพระนางเจ้าเอลิซาเบธที่มีหนังสือตอบนายวิทแลม ท่านตอบว่าอย่างนี้พี่น้องครับผมแปลพี่น้องเรียบร้อยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญของออสเตรเลีย อำนาจพิเศษที่เรียกว่า prerogative ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ย่อมอยู่ในมือของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ภาษาอังกฤษก็เรียก Governor General ซึ่งได้รับแต่งตั้งโดยตรงจากสมเด็จพระราชินี ถ้าผู้สำเร็จราชการในปัจจุบันนี้ผู้สำเร็จราชการในปัจจุบันนี้เป็นบุคคลที่มีความสามารถและประสบการณ์ในการใช้ดุลพินิจได้อย่างรอบคอบอยู่แล้ว แม้สมเด็จพระราชินีจะไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องดังกล่าว แต่ก็ไม่อาจก้าวล่วงไปแทรกแซงการตัดสินใจของผู้สำเร็จราชการได้เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญของประเทศออสเตรเลียครับ นี่คือคำตอบของพระมหากษัตริย์ ของออสเตรเลีย ที่เล่าเรื่องให้ฟังนี่เพื่อพี่น้องสรสและก็รัฐบาลเนี่ยจะได้เกิดสติขึ้นมาว่า อะไรคือคำถามอะไรคือคำตอบ และอะไรคือควรอะไรคือไม่ควร นะ เอาละครับ เพื่อเป็นวิทยาทานแก่สอรส ถ้าผมไม่เล่าให้ฟังมันก็ไม่รู้หรอก ทีนี้ แต่ว่าต้องนิดหนึ่งนะครับ หมายความว่าท่านก็ตั้งเฟรเซอร์ หัวหน้าฝ่ายค้านเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล โดยตกลงว่าเมื่อตั้งแล้วนี่ ให้ผ่านกฎหมายงบประมาณ และอีกห้าฉบับให้ผ่านแล้วหลังจากนั้นยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ซึ่งยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปรากฏว่า พรรคเลเบอร์แพ้ย่อยยับทั้งในสภาล่างและในสภาบน พรรคลิเบอรัลก็ได้เป็นรัฐบาลเฟรเซอร์ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อมาหลังจากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เพื่อแก้ปัญหา